สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ อากาศ ดีมาก แดดออกนะคะ สามารถใส่เสื้อบางๆนะคะ ออกมานั่งริมระเบียงได้นะคะ นานแล้วเนาะที่เราแบบว่าไม่ได้ออกมานั่งคุยกันแบบตรงระเบียง หลังบ้านนานๆ คือนานมากหลายเดือนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะแบบว่าหนาวเนาะ ก็จะนั่งอยู่แต่ในบ้าน หรือบางทีก็จะใส่แบบเสื้อโค้ทแบบออกไปข้างนอก แล้วก็แบบถ่ายคลิปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ทำไมนะคะ เราถึงได้มีโอกาสนะคะ ที่ไปพักโรงแรมนะคะ หรูๆนะคะ แพงๆนะคะ มันมีที่มาแล้วก็ที่ไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้มาอวดนะคะ เราแค่มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ให้ฟังว่าทำไม ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่เราไปมาอะไรเงี้ย เวลาเราโพสต์รูปลงใน Facebook หรืออะไรอย่างนี้นะคะ หรือที่เรานำ โรงแรมนะคะ ที่พักมารีวิวนะคะ ในช่องของเราเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็จะเห็นว่า เฮ้ย มันมีแต่แบบที่สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือ 1 ถ้าเกิด ได้ยินเสียงไหมเอ่ย เพราะว่าเรานั่งอยู่ข้างนอกนะคะ อาจจะมีเด็กๆเขาเล่นกันแล้วเสียงมันอาจจะสะท้อนขึ้นมาได้นะ ก็คือนะคะ เริ่มแรกนะคะ คือถ้าให้เราอะไปซื้อไปพักโรงแรมแพงๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ แต่คือ1ด้วยความที่ว่า สามีเราอีกแล้ว สามีเรานะคะ ที่หน้าที่การงานเขาเนาะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็เล่าให้ฟังไปว่าทำไมเราถึงได้นั่งเครื่องบินชั้นธุรกิจหรือว่า business class บ่อยๆนะคะ มันมีที่มาที่ไปนะคะ คลิปนั้นเราก็พูดไปแล้วเนาะ หรือถ้าใครยังไม่ได้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เนาะ คือแฟนเรานะคะ เขาทำงานเนาะ กับบริษัทนะคะ เขาก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไป ในที่ต่างๆนะคะ ที่เขาได้รับมอบหมายให้ไปเนาะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นกรุงเทพนะคะ เมืองไทยนะคะ เขามีออฟฟิศอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ คือเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมก่อนหน้านั้นเขาไม่ทำนะคะ คือก่อนหน้าที่เขาจะมาคบกับเราใช่ปะเขาก็เดินทางแบบไปแบบ หลายประเทศทั่วโลกมากเลยเนาะ แล้วเสร็จคือแบบมีช่วงหนึ่งที่แบบครั้งนั้นที่เราแบบว่ากำลังคบกันเป็นแฟนกันนะคะ แล้วมัน บังเอิญ ที่เขานะคะจะต้องแบบว่า ต้องย้ายไปอยู่กรุงเทพนะคะ ไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ ประมาณอุ้ยก็หลายเดือนอยู่นะคะ ประมาณ 7-8 เดือนได้เลยนะคะ ในช่วงนั้นเนาะ ค่ะในระหว่างที่เขาได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยนะคะ คือตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดถึงจุดนั้นนะ เพราะว่าตอนแรกนะคะ เขาก็บุ๊กโรงแรมตามAgoda ตามเว็บ ทั่วไปนะคะ ตาม Agoda เนาะ คือ ถ้าเกิดคุณบุ๊กกับ Agoda นะคะ คุณก็จะได้แบบเป็นส่วนลดแทนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณบุ๊กผ่านโรงแรมโดยตรงนะคะ คุณก็จะได้ผลประโยชน์ เอง ล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่า มันน้อยมากเลยนะจาก Agoda ที่คุณจะบุ๊กแล้วแบบว่าคุณจะได้แบบว่า ได้ ปมได้เขาเรียกว่าอะไรอะได้นู่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ คือถ้าเกิดคุณสมัครกับทางโรงแรมคุณก็จะได้แบบว่าเป็นสิทธิ์เต็มที่เลยนะ อย่างเริ่มแรกนะคะ เราไปพักที่โรงแรมสุขุมวิทซอย 11 นะคะ ชื่อโรงแรม Fraser Suite นะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบว่าไป rooftop bar ไป Above 11 อย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องรู้จักโรงแรมนั้นนะคะ เสร็จปุ๊บ เขาก็อยู่ไปได้สักพักหนึ่งเขาก็คิดได้ว่าทำไมฉันไม่ book ผ่าน โรงแรมเป็นสมาชิกไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดคุณ book ผ่าน Agoda ใช่ไหม Agoda ใช่ไหม เขาก็จะมีแบบว่าเฮ้ย เป็นเปอร์เซ็นต์ลดกี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้ห้องถูกกว่า วันนี้ ห้องแพงขึ้น มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงแล้วแต่วัน ถ้าวันไหนสุดสัปดาห์ ราคาห้องก็จะแบบว่า สูง แต่ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาช่วง low season อะไรเงี้ย ราคาห้องก็อาจจะถูกลงนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณสมัครเป็นสมาชิก คุณอาจจะต้องจ่ายในราคาปกติ หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะคะ แต่นะคะถ้าเป็น ในส่วนของโรงแรมนี้นะคะ ที่เราพักก็คือ แฟนจ่ายแฟนก็สมัครเป็นสมาชิกเนาะก็คือแบบว่าจ่ายในราคาปกติของโรงแรมไม่ได้จ่ายผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็คือถ้าเกิด คุณอยู่ประมาณ 40 คืนนะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ คุณจะไปกลับกี่รอบก็ได้นะคะ อยู่ในเครือของ Fletcher นะคะ Fletcher เขาจะไม่ค่อยมีโรงแรมเยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหาค้นดูใน Google ก่อนนะคะว่าเขามีในเครือของเขากี่โรงแรมนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังใหม่ในส่วนของตรงนั้นนะคะ แล้วก็ หลังจากที่คุณได้ ครบ 40 คืนแล้วนะคะ คุณก็จะได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ Diamond นะคะ ก็คือเป็นบัตรมาให้คุณนะคะ เป็นบัตรสมาชิกนะคะ แล้วคุณก็จะอาจจะได้ส่วนลด 10% 20% การบริการมันก็จะต่างกันไป เดี๋ยวอันนี้เราข้ามไปก่อน เพราะว่าอันนี้เราไม่ค่อยแบบว่าได้ใช้ ของตรงนี้ อันนี้เราไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะมีอีกเครือหนึ่งที่แบบว่า คือโรงแรมเขาสวยในเครือของโรงแรมเขาคือมันสวยมากนะคะ คือแบบว่าชอบนะคะ นั่นก็คือเครือ Accor นั่นเองนะคะ เครือ Accor นะคะเขาก็จะมีแบบวิหลายหลายหลายโรงแรมมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาค่ะมาดูกัน หลักๆเลยที่เราใช้บริการของ Accor นะคะ ก็จะมีนี่Sofitel นะคะ Sofitel แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร Sofitel Mercure นะคะ แล้วก็ อุ้ยเยอะ เดี๋ยวต้องไปหาก่อน <laughs> แต่ที่เราใช้ประจำก็คือ Sofitel แล้วก็ Mercure นะคะ มาค่ะ ถ้าเป็นในเครือของ Accor นะคะ เราก็จะ ทุกคนสามารถเป็น สมาชิกได้ ถ้าคุณจ่ายในราคาปกติ เพียงแค่คุณเดินเข้าไปแล้วก็แบบ พักโรงแรมอะไรเงี้ยนะคะ คือแบบเป็นคลาสสิกนะคะ ก็คือเป็นการเริ่มต้นของการเป็นสมาชิกทั่วไปเนาะ ก็คือเขาไม่ได้จำกัดนะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็ไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้มีส่วนลด มันไม่ได้มี อะไรแพ็กเกจอะไรดีๆ ให้กับคุณอยู่แล้วเนาะ มันก็แค่เป็นแบบเหมือนเป็นสมาชิกทั่วไปอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของ Silver นะคะ ก็คือขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะ Silver นะคะก็คือ คุณจะต้องพัก 10 คืน 10 คืนนะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ คุณจะพักกับ โรงแรมไหนก็ได้ ขอให้มันอยู่ในเครือของ Accor หรือว่าในเครือที่คุณสมัครนะคะ คุณต้องดูดีๆนะว่าเครือที่คุณสมัครมีโรงแรมอะไรบ้าง คุณต้องไปอ่านดูดีๆนะ ไม่ใช่แบบว่า คุณไปพักโรงแรมนี้แต่อีกเครือนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นะคะ เขาไม่นับนะคะ แล้วก็ พัก 10 คืนภายใน 1 ปี หรือใช้เงิน 800 ยูโรนะคะ 800 ยูโรไหนมาคิดเป็นเงินไทยซิว่าเท่าไหร่นะคะ 800 ยูโร คุณจะต้องถ้าเกิดเป็น Silver นะคะ คุณจะต้องพัก 10 คืน 800 ยูหรือว่าใช้เงินจ่าย ในการพักโรงแรมนะคะ 800 ยูโร คุณจะอาจจะซื้อห้องสวยๆหรูๆไปเลย 800 ยูโรนะคะ หรือเราประมาณ 28,000 นะคะ <laughs> แต่นี้ แล้วว่า พวก อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ โปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะมันก็เหมือนกับว่าเป็น step อีก step หนึ่งที่เราจะขึ้นไปอีกนะคะ แล้วในส่วนต่อมานะคะก็เป็นของโกนะคะ เป็นบัตรสีทองเนาะบัตรสีทองนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นมาอีกนะคะ คุณจะต้องพัก 30 คืนนะคะ 30 คืนภายใน 1 ปีนะคะ อย่างที่บอกจะพักโรงแรมไหนก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ หรือใช้เงินใน การพักโรงแรมนี้นะคะ 2,800 ยูโรนะคะ 2,800 ยูโรคูณเข้าไป 2,800 ยูโรนะคะ คูณ 35 ไปก็ 98,000 นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วอันดับต่อมาก็คือ Platinum Platinum ก็คือคุณจะต้องเข้าพักในโรงแรมในเครือนี้นะคะ 60 คืน หรือว่าใช้เงินประมาณ 5,600 ยูโรนะคะคูณ 35 ก็ประมาณ 196,000 บาทนะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็เป็นแบบว่า เหมือนเวลาคุณเดินเข้าไปอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันแบบว่าเป็นแขกพิเศษมาก นั่นก็คือ Diamond นะคะ Diamond คุณจะต้องใช้เงิน หรือว่า you have to spend money นะคะ คุณจะต้องใช้เงินประมาณ 10,400 ยูโรนะจ๊ะ 10,400 ยูโร คูณ 35 ไปก็ประมาณ 364,000 บาทนะคะ ภายใน 1 ปีคุณจะอาจจะแบบว่าไปพักโรงแรมห้องหรูๆ สวยๆ แบบจ่ายแพงๆ อะไรอย่างเงี้ยจะนะคะ เขาไม่ได้มีจำกัดว่าคุณจะต้องพักกี่คืนนะคะ แต่คุณจะต้อง spend money นะคะ หรือว่าใช้เงินค่าที่พักกับโรงแรมนี้นะคะ 14,000 ยูโรนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือ step ของการ เป็นสมาชิกของแต่ละ เครือนะคะของโรงแรมเนาะมา หลังจากที่ของแฟนเราจะอยู่ในส่วนของแพลตินัมนะคะ ก็จะรองลงมาจาก Diamond นะคะ Diamond ก็สูงสุดนะคะ ก็จะเป็น Classic Silver Gold Platinum แล้วก็ Diamond นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ พอเราได้เป็น แพลตินัมอย่างตอนนี้แฟนเราเป็นแพลตินัมอยู่เนาะ ในส่วนที่คุณจะได้นะคะ ก็คือแบบการเช็คอิน มันต้องดูด้วยว่าแต่ละโรงแรมมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ คืออย่างที่เราเข้าพักที่เมอร์เคียวสุขุมวิทซอย 11 นะคะ คือเขาจะมีสถานที่เช็คอิน 2 ที่นะคะ ก็คือ ด้านล่างที่คุณเดินเข้าไปมันจะเป็นล็อบบี้ก็คือคุณก็ไปเช็คอินตรงนั้น แต่ พอคือเวลาเรา booking เข้าไปอ่ะ มันจะอยู่ใน system ของโรงแรมไปแล้วเนาะเขาก็จะเห็นรายชื่อของคน book ว่า คนนี้เป็น คนนี้เป็นแพลตินัมนะ เขาก็จะแบบ มีคนนะคะมาช่วยยกกระเป๋านะคะ แล้วก็ขึ้นไป บนเล้าข้างบนนะคะ ชั้น 10 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วคุณก็ไปเช็คอินตรงนู้นนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีแบบว่า welcome drink มาให้นะคะ ในนั้นนะคะเขาก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีไวน์ขาวไวน์แดง มีของกินจุกจิกนะคะ ไว้รอต้อนรับคุณเลยค่ะ คุณเดินกินได้ตามสบายเลยนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ก็เช็คอินตรงนั้น ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ นั่งเฉยๆ นั่งสวยๆ แล้วเขาก็จะ ดื่มชาหรือกาแฟดีคะ <laughs> จริงๆ อันนี้พูดจริงๆนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างการ ไม่ได้เป็นสมาชิก คุณก็จะต้องเช็คอินข้างล่างธรรมดาทั่วไป แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นสมาชิกในแพลตินัมหรือ diamond คุณก็จะได้เช็คอินในตรงในเลาส์นะคะ เขาก็จะมีแบบ ในส่วนนี้เนาะให้คุณนะคะ ค่ะพอเราขึ้นไปข้างบนเนาะเราก็จะแบบว่าได้รับการต้อนรับแบบดีมากอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีชากาแฟน้ำมาเสิร์ฟให้เนาะ แล้วก็ คุณสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะว่าตอนที่ กิน breakfast นะคะ คุณจะลงไปทานข้างล่างกับแขกปกติทั่วไป หรือว่าคุณจะเลือกที่จะมานั่งทานในเลาส์นี้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าภายในเลาส์มันก็จะไม่มีอะไรแบบ เยอะแยะหรอกเนาะ มันก็จะมีแบบว่า เขาจะไม่ได้ทำแบบเป็นลายบุฟเฟ่ไว้เยอะๆ เหมือนตาม ลายบุฟเฟ่ของ แขกที่เข้าพัก ที่เขากินข้าวรวมกันนะคะ ตรง breakfast เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพอเข้าไปเขาก็จะไม่มีอะไรเยอะค่ะ มันก็จะมีเมนูมาให้เลือกว่าไม่กี่อย่างนะคะ ว่าคุณอยากจะกินอะไร แต่ที่เหลือก็จะมีแบบพวกสลัด พวกแบบอาหารไม่กี่อย่างที่เขาทำไว้ให้นะคะ ก็ส่วนมากถ้าเกิด คนที่แบบว่าไม่อยากไปรวมกันเยอะๆข้างล่างอะไรเงี้ยเขาก็จะมานั่งกินกันข้างบนแบบนี้นะคะ แบบว่าจิบกาแฟ ดูวิว ไม่ต้องแบบวุ่นวายกับคนแบบว่าเยอะๆอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ คุณสามารถเช็คอิน ขอเช็คอินเร็ว แล้วก็ขอเช็คเอาท์ late ได้ด้วยนะคะ เช็คเอาท์ late ที่เราเคยมาก็คือประมาณ ปกติเราจะต้องเช็คเอาท์เที่ยงนะคะ จะต้องเช็คเอาท์11โมงเที่ยง แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในบัตรแพลตินัมคุณสามารถเช็คเอาท์ได้ถึง5โมงเย็นเลยนะคะ เช็คเอาท์ late นะคะ แต่คุณจะต้องบอกเขาล่วงหน้าก่อนนะ ว่าเออวันนี้ขอเช็คเอาท์ late นะอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบางคนเขาแบบ จะต้องบินไปนู่นไปนี่ แต่ว่า flight บินมันแบบ มันช้าแบบต้องดึกกว่าจะแบบเช็คเอาท์ 11 โมงแล้วจะไปรอที่ไหนอะไรอย่างนี้ อันนี้มันก็คือข้อดีเราสามารถอยู่ตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็การอัปเกรดห้องนะคะ สมมุติว่าเรา ไปพักโรงแรมนี้ แล้วเราจองห้องนี้ ทางโรงแรมเขาก็จะอัปเกรดให้เราอัตโนมัติเลยนะคะว่า เราอัปเกรดห้องไป คือเขาจะอัปเกรดให้เราแบบว่าไปในห้องที่แบบว่า ใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของแพลตินัมเอ้ยของแพลตินัมนะคะ คือของแฟนเรานะคะ รู้สึกว่าเขาจะได้มาปีละ 2 ครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเห็นเขาเขียนไว้ในเว็บไซต์ว่ามันได้แค่ปีละครั้งนะคะ คือคุณสามารถอัปเกรดไปเป็นห้องสวีทได้นะคะ อย่างที่เราไปบาหลีมาเนาะ แฟนเรานะคะ เขาก็อัปเกรด ห้องเป็นห้องสวีทนะคะ จากตอนแรกเขาก็ book เป็นห้องที่แบบว่า ไม่ได้ book ห้องแบบธรรมดาไปเลย แต่ก็ book ห้องที่แบบว่ามันค่อนข้าง สูงขึ้นมานิดนึง แต่ก็รองจากห้องสวีทนะคะ แล้วก็ทีนี้พอเรา book ห้องนั้นไปแล้วถ้าเกิดมันไม่มี เหมือนกับว่าคน book ไม่เต็มโรงแรมอะไรเงี้ยยังมีห้องว่างวิลล่าว่างอยู่ แฟนเราก็เลยบอกว่างั้นถ้าเกิดว่างเขาขออัปเกรดไปเป็นห้องนี้นะ แล้วเราก็ได้วิลล่าหลังนี้มาค่ะ คือแบบห้องสวยมาก มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ เหมือนบ้านเป็นหลังเลยค่ะคุณ จริงๆ สวยมาก คือแบบ อยู่ที่นั่นอาทิตย์หนึ่งเหมือนกับว่า โอ๊ย ฉันไม่อยากไปไหนอะคือเราอยู่แต่ในโรงแรมกันจริงๆ ไม่ออกไปไหนเลย เพราะว่าแต่ก็ไม่ได้เล่นสระว่ายน้ำที่โรงแรมนะ ไปเล่นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ beach club นะคะของโรงแรมไปอยู่ตรงนู้นเออแต่ว่าห้องมันสวยสวยมากจริงๆ อันนั้นคือ ห้องที่แบบว่าเราชอบมากนะคะ แล้วก็ สามีพาไปขอแต่งงานที่นั่นด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ ที่เวียดนามเป็นแบบโอ้โหวิลล่าเป็นหลังเลยนะคะ วิลล่าเป็นหลังเลยนะคะ ถ้าเกิดใครได้ดูเรา รีวิวไปแล้วเนาะคือแบบมันเป็นบ้านเป็นหลังเลยนะ คือถ้าเกิดใครไปพักที่นั่นมันชื่อวิลล่า แป๊บหนึ่งนะ มันชื่อว่า Premier Village ฟูกวกรีสอร์ทเวียดนามนะคะ อันนั้นเราไปพักที่ฟูกวกมา คือสวยมาก เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ ทั้งโรงแรมของ บาหลี แล้วก็ของเวียดนามที่เราไปมาของเวียดนามเขาจะเป็นบ้านเป็นหลัง บ้านเป็นหลังจริงๆนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวมาก อันนี้จ่ายไม่แพงนะคะ คืนละ 8,000 นะคะ ถ้าคุณจ่ายแล้วมันมี 3 ห้องนอนพักได้ เป็น 10 คน คุณคิดดูนะคะ คุณไปกับเพื่อนแล้วคุณแชร์ มีห้องครัว มีสระว่ายน้ำนะคะ อยู่ตรงวิลล่าเดินออกไปเป็นชายหาด คือมันเงียบสงบสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ให้ดูด้านล่างนะ ไปดูกันนะคะว่าโรงแรมเขาสวยจริงมันเหมาะแก่การไปแบบเป็นครอบครัวนะคะ แต่ก็ต้องดูช่วง หน้า low หน้า high ด้วยนะคะ ถ้าเกิดหน้า high ก็อาจจะแบบว่า price อาจจะสูงขึ้นไปหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน้า low อะไรเงี้ยก็อาจจะต่ำ แล้วก็เวียดนามเขาก็มีที่เที่ยวเยอะเนาะอ่ะค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็ ถ้าเราอยู่ในบัตรของแพลตินัมใช่ไหมคะ เรามีบัตรแพลตินัมใช่ไหม ในแต่ละครั้งที่เรา book ห้องนะคะ เราก็จะได้ point 40% ของราคาห้องที่เรา book ไปนะคะเพื่อนๆ คือมันดีมากเลยเนาะ ก็บอกไปแล้วเนาะว่า คือแฟนเราเขาไปทำงานที่เมืองไทยประมาณ 7-8 เดือนในระหว่างนั้นนะคะ เขาไม่ได้ เสียเงินสักบาทเลยนะคะ ทุกอย่างค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ บริษัทเป็นคนจ่ายให้ บริษัทนะคะเขาก็จะมี budget ให้กับพนักงานแต่ละคนนะคะว่า budget พักโรงแรมคืนละเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เรื่องตั๋วเครื่องบินเราก็พูดให้ฟังแล้วนะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่องของกินค่าอาหารมื้อกลางเอ้ยค่าข้าวอะไรเงี้ยเขาก็จะมี budget ให้คนละ 1,000 ต่อวันนะคะ มันก็ไม่ได้ไปกินอะไรเยอะแยะมากมายหรอกเนาะ 1,000 ก็ถ้าเกิดใครกินประหยัดก็คือมีเงินเก็บไว้เหลือเฟือแล้วนะคะ <laughs> จริงๆนะคะ ค่ะแล้วนี่แหละค่ะก็คือการได้พักโรงแรมหรูๆนะคะ ที่พักสบายๆนะคะ สวยๆนะคะ ที่เราเอามาเล่าให้ฟังวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันเนาะเพราะว่า ถ้าเกิดตอนนี้เราแฟนเราเขาก็ไม่ได้ไปทำงานที่เมืองไทยไม่ได้เดินทางแล้วโควิดด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือในส่วนของเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไร value ปะก็คือภายใน1ปีอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดมันหมดอายุไปปุ๊บเขาก็ต้องเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวกบัตรต่างๆ ที่เราได้พูดมาข้างต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Classic Silver Gold Platinum หรือว่า Diamond นะคะ ถ้าเกิดภายใน 1 ปีทุกคนทำเขาเรียกว่าอะไรวะพักไม่ครบตามที่เขากำหนดไว้นะคะ ทุกอย่างก็จะกลายเป็นโมฆะแล้วคุณก็จะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เหมือนเดิมค่ะ นะคะ ส่วนมากพวกนักธุรกิจเขาจะใช้กันซะส่วนใหญ่นะคะ พวกที่แบบว่าทำงานเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะใช้กัน แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าไปเที่ยวเฉยๆนานๆทีไปเที่ยว หรือว่าแบบว่าเราไปเที่ยวปกติทั่วไปเราอาจจะพักแค่แบบว่าโรงแรมธรรมดาก็ได้ แต่แบบว่าไม่ต้องแบบว่า มีชื่อเสียง แต่เป็นโรงแรมที่แบบ ขอดีหน่อย ห้องสวยหน่อย ราคาถูกกว่าหน่อย อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เราอาจจะทำแบบนั้นนะคะ แต่ตอนนี้เรามีสิทธิ์ที่จะใช้ในส่วนตรงนี้อยู่ เราก็ใช้ในส่วนตรงนี้ไปนะคะ มันก็คือความสุขส่วนตัวนะคะ โรงแรม เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ทำงานจ่ายค่าที่พัก แต่ว่าพวก point ต่างๆ เราก็ได้เป็นของเราก็เหมือนกับ business ใช่ไหม เขาจ่ายค่าตั๋ว แต่ว่าเราเป็นสมาชิก point ทุกอย่างเราก็ได้หมด นี่แหละค่ะก็คือข้อดีของการแบบว่าได้ทำงานเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ แล้วก็ ได้พักโรงแรม ได้แต้มสะสม แล้วก็ได้อัปเกรดอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะที่เราเอาประสบการณ์ในการเข้าพักโรงแรมมาให้ฟังมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ มันไม่ได้เป็นการอวดแต่อย่างใดนะ ก็คือเป็นการมาแชร์ประสบการณ์นะคะ หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจและ enjoy นะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ หรือชอบก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ